องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรนำร่อง หนึ่งตำบลหนึ่งแปลงสาธิต บูรณาการการทำงานร่วมกับสถานศึกษาในจังหวัดกำแพงเพชร จัดทำศูนย์การเรียนรู้การใช้สารปรับปรุงบำรุงดิน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ 26 กรกฎาคม 2566 สิบเอก ดร.ณรงค์ อยู่ปาน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เดินทางเป็นประธานเปิดโครงการจัดทำศูนย์แปลงสาธิตการใช้สารปรับปรุงบำรุงดิน และโครงการนำร่อง หนึ่งตำบลหนึ่งแปลงสาธิต ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ที่โรงเรียนอนุบาลไทรงาม อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร โครงการนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้แปลงสาธิตเป็นแหล่งถ่ายทอดความรู้ทางวิชาการด้านการเกษตร และเป็นศูนย์เรียนรู้ของชุมชน ด้านการส่งเสริมอาชีพ เกี่ยวกับการจัดทำแปลงสาธิตในขั้นตอนการทดลองปฏิบัติจริงแก่สถานศึกษา ตลอดจนเพื่อเป็นแปลงสาธิตนำร่องในชุมชน โดยบูรณาการร่วมกับสถานศึกษาในพื้นที่ ส่งเสริมการจัดกิจกรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และส่งเสริมอาชีพในอนาคต แบ่งการอบรมออกเป็น 7 รุ่น รุ่นละ 100 คน รวมทั้งสิ้น 700 คน โดยในวันนี้เป็นการอบรมรุ่นที่ 5 มีผู้เข้าร่วมโครงการกว่า 110 คน สิบเอก ดร.ณรงค์กล่าวว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการทำการเกษตรปลอดภัยเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากปัจจุบัน สารเคมีเข้ามามีบทบาทอย่างมากในการป้องกันศัตรูพืช และเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร เกษตรกรจึงแสวงหาวิธีการที่จะทำให้ผลผลิตทางการเกษตรสูงขึ้นทุกวิถีทาง สารเคมีจึงถูกนำมาใช้กันอย่างกว้างขวาง จนก่อให้เกิดโทษทั้งตัวเกษตรกร ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อม ดังนั้น เพื่อเป็นการลดสารเคมีและส่งเสริมให้เกิดการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร จึงได้นำสารปรับปรุงบำรุงดินมาเผยแพร่ให้ประชาชนได้รับทราบอย่างทั่วถึง โดยสถานศึกษาในเขตพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร มีส่วนร่วมในการจัดทำแปลงสาธิต เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ตัวอย่างในชุมชน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นแหล่งอาหารกลางวันให้กับนักเรียนด้วย